ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนแยกทางกับหลวงปู่ตื้อ เมื่อพักมีกำลังแล้วอำลาท่านผู้มีใจอารีเดินทางต่อไป รุ่งเช้าพอฉันเสร็จจึงออกเดินทาง เวลาประมาณเพลจึงถึงหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งที่ต้องการไป จึงรู้เอาคำว่าผากข้าวตอนก็คือ ระยะทางเดินไปกินข้าวกลางวันข้างหน้าทัน เพราะระยะทางจากวัดที่พักถึงหมู่บ้านนี้เดินไปกินข้าวข้างหน้าได้ เดินทางมาถึงแพร่พักอยู่2 วัน จึงเดินทางต่อไปอำเภอสูงเม่นอำเภอเด่นชัยบ้านบิน แล้วเดินทางตามทางรถไฟไปอีก4 วัน หลังจากนั้นต้องเดินทางข้ามเขาไปอีก ขณะที่เดินทางข้ามเขาไปนั้นระหว่างทางพบกับพวกจีนห่อและได้เดินทางต่อไปจนถึงลำปางจึงแยกกันกับหลวงปู่ตื้อ หลังจากนั้นหลวงปู่แหวนจึงเดินทางไปยังเชียงใหม่แต่เพียงองค์เดียว ทางด้านหลวงปู่ตื้อท่านแยกไปทางอำเภอเถิน หลังจากนั้นจึงไปพบกันเพื่อกราบหลวงปู่มั่นที่วัดเจดีย์หลวงในเมืองเชียงใหม่ หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อได้แปรยติเป็นพระธรรมยุตณวัดเจดีย์หลวงนั้นในเวลาต่อมา